สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Euro Truck Simulator สอง นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ ร็อคกี้นะครับผมเดิมๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแต่งรถกันนะครับผมก็คือเราจะเอาร็อคกี้เนี่ยมาแต่งเป็นสิบล้อซิ่งนะครับผมก็แต่งให้มันออกมาสวยที่สุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน อันนี้คือผมเพิ่งเอามาแต่งนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็คือผมแต่งไปแล้วแหละรอบหนึ่งก็อยู่ในไลฟ์สดนะครับผมใครได้ดูไลฟ์สดผมเมื่อคืนจะรู้นะครับ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากล่างขึ้นบนเลยละกันนะครับผมอันนี้คือมาแบบ มาแต่คัดซีเลยนะทุกคนมาแต่คัดซีกับหัวเก่งนะครับ <laughs> พูดง่ายๆคือมาแบบเดิมๆเลยอ่ะทุกคนเออยังไม่มีอะไรมาเลยแล้วก็มาประกอบพวกดัมพวกอะไรใส่นะครับนี่ทุกคนดูสิแม่งยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหครับผมโคตรเดิมนะฮะ มาเรามาดูกันชนกันครับกันชนมีหลายแบบนะทุกคน มีสิบกว่าแบบนะมีกันชนแบบนี้นะครับแล้วก็เอ้ย ผมลืมผมลืม เราต้องตั้งเป็นสิบล้อก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งเป็นสิบล้อนะครับผมอ่า จะแต่งออกแนวไฟแล้วกันครับเออผมชอบใส่ไฟด้วยนะครับ ใครได้ดูไลฟ์สดผมเมื่อคืนก็จะก็จะได้เห็นนะครับผมเพราะว่าผมแต่งไปแล้วในไลฟ์สดนะครับ อ่ากันชนนี่มันมีหลายแบบมากครับทุกคนก็มันจะมีแบบ เอ่อของเนี่ยทุกคนเห็นไหม ที่ผมเล็งไว้ก็คือ นี่มีอันนี้นะครับผมอันนี้ไหนมันทำสีได้ไหมนี่ไหนดูก่อน เอาสีสีอะไรดีสีอะไรดี ฮึบอ่าน่าจะเอาสีน้ำเงินนะทุกคน สีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผสมสีนี้ ก็ต้องต้องเล็งให้ดีครับผมต้องให้มันเหมือนกับสีพวกนี้ครับสีพวกประตูครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับก็ ผมอยากเอาไฟตัวนี้ออกมากเลยแต่ว่ามันมันต้องเป็นสิบสองล้ออ่ะแต่ว่าก็คือสิบสองล้อเนี่ยดัมมันไม่มีไงประเด็น เออมันเออนั่นแหละนะก็มันแต่งไม่ได้แล้วกันเอาเป็นว่าแต่งไม่ได้แล้วกันเอาเป็นว่าผมจะเอาเป็นโครเมียมแล้วกันครับเออจบเลยนะครับเออนี่ จบเลยนะครับไม่ต้องอะไรมากมายครับผม อันนี้เสาธงเสาธงผมไม่ใส่นะเสาธงซากเออเสาธงด้านข้างนี้ผมไม่ใส่นะฮะ ผมจะใส่เป็น เสาธงไอ้ที่มันแบบเอาไว้เกี่ยวสายไฟอะ แบบนั้นก็พอครับนี่กันเสาธงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้น่าจะเป็น โลโก้นะครับผมโลโก้แล้วก็ เอาแบบไหนดีสีแดงดีกว่าเอ้ยสีแดงแบบ มันดูแบบมันดูแบบดุนะครับผมอ่า โครเมียมหรือชุดสี เอาชุดสีละกันนะครับ บอกแล้วว่าคลิปนี้เราจะแต่งแบบสายพันธุ์ไทยนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นหมวกไปละกันครับเนี่ยหมวกใส่เป็นหมวกไปเลยอันนี้หมวกใหญ่ไม่เอา เราจะเอาหมวกอ่าเราจะเอาตัวนี้นะครับผม สวยสวยสวย แล้วก็กระจกเราจะเอาเป็นกระจกกระจกนาซาก็สวยอยู่นะทุกคนแต่ว่าเราเราชอบแบบเราจะเอาความเรียบๆไว้ก่อนอะ อันนี้เป็นฝาครอบแคบหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ เอ่อที่จับนะครับผมมือจับนะครับ นี่ต้องเอาแบบนี้ครับทุกคน อันนี้เป็นฝาครอบแคบนะครับ อันนี้คืออะไรวะ อ๋ออันนี้คือซุ้มล้อหรือเปล่าน่าจะซุ้มล้อครับ อันนี้เป็นที่เหยียบครับที่เหยียบแล้วก็ใส่เป็นโลด นี่แบบนี้ครับ หมดยังด้านหน้ามันน่าจะหมดแล้วนะด้านหน้า ภายในล่ะ ภายในก็ ใส่ที่หุ้มพวงมาลัยก็พอแล้วครับภายในไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ อ่าเป็นไงครับเริ่มออกมาสวยแล้วนะทุกคน เอ้ยผมว่าผมลงเดินลงไปแต่งเลยดีกว่าครับจะได้แบบเเห็นใกล้ๆนะครับผม นี่ทุกคน ต้องเอาแบบนี้ครับสวยๆนี่เป็นไงทุกคนโคตรเท่ว่ะ ดัมล่ะ ดัมมีหลายแบบนะครับดัมมีดัมขนดินดัมเกษตรแล้วก็ดัมแบบที่เป็นลายแต่ว่าผมจะเอาลายนี้แล้วกันครับมันจะได้เข้ากับหัวรถนะครับ หมดยังวะนี่ หมดแล้วมั้งนี่ <laughs> มันแต่งได้ไม่ค่อยเยอะนะเออเหลือล้อครับเหลือล้อ อ่าใส่ล้อไปก่อนนะครับใส่ล้อไปก่อน อ่าฮะ ล้อมัน ล้อมันก็มีล้อเงาแล้วก็ล้อเดิมนะครับ เราก็ต้องเอาล้อเงาไว้ก่อนใช่ไหม มาทุกคน ใส่ไปเลยครับล้อเงา ตังเราเยอะครับทุกคนอ่าใส่ไปเลย เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไอไอตัวนี้เนี่ยทุกคน มันก็สั้นเกิน เอาไหนดีครับทุกคน อันนี้ดีไหมนี่ โอเคสวย ใกล้เสร็จแล้วทุกคนแป๊บเดียวครับมีตัวลูกด้วยนะแต่ว่าตัวลูกผมขี้เกียจแต่งมันแต่งมันเปลี่ยนได้แค่ดัมแค่นั้นครับนอกนั้นมันก็แต่งไม่ได้ผมก็ไม่แต่งดีกว่า ตัวลูกปล่อยไว้แบบนั้นแหละ <laughs> ปล่อยไว้แม่งแบบนั้นแหละทุกคนเลย โอเคครับทุกคนโอ้โคตรสวยเลยครับผม ปาโท แม่งทำไมมันโคตรเท่อะไรแบบนี้ครับทุกคนมีสติกเกอร์ด้วยนะทุกคนนี่ สติกเกอร์ตรงกระจกนะครับ โอ้โหแม่งโคตรเท่อะเนี่ยดูสิโคตรเท่อะ ล็อกกี้เป็นอะไรที่เท่มากครับทุกคน เอ้ยลืมเอากระจกมองหมาออกครับไม่สวยว่ะ เกือบไปแล้วเกือบลืมไปแล้วอ่าสวย ประมาณนี้นะฮะโอ้ลืมตรงนี้ครับผมนี่นี่ลืมแก้ม โอ้ลืมได้ไงวะ เฮ้ยเอาเอาเป็นโครเมียมดีกว่าโครเมียมสวยกว่าเยอะเลย หมดยังนี่ เดี๋ยวเราไล่เช็คงานก่อนครับตรวจงานครับตรวจงาน น่าจะหมดแล้วนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ เครื่องนี้เราจะเอาเป็นเครื่อง ISUZU สี่ร้อยยี่สิบ แรงนะครับ เอ้ยใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่เครื่อง ISUZU ดิเครื่องอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เกียร์นี้เราจะเอาเป็น เกียร์ ISUZU แปดเกียร์นะครับผม ISUZU แปดเกียร์นะครับ โอ้โหแม่งมันโคตรเท่อะไรแบบนี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ
A few moments later.
อ่ามาแล้วครับผมโอ้โหโคตรสวยครับทุกคน ดูดูดูมีไฟวิ่งไหมนี่ ไม่มีไฟวิ่งนะครับไม่มีเลยนะครับผม เอ่อเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดู โอ้โหเสียงท่อแม่งอย่างลั่นนะครับทุกคน มีไฟวิ่งไหมไม่มีไฟวิ่งนะครับไม่มี ระบบไฟระบบไฟใช้ได้ครับระบบไฟเลี้ยวไฟอะไรใช้ได้หมดนะครับ โอ้สวยเกินครับ ตัวลูกนี้คือมันเปลี่ยนได้แค่ดำนะทุกคนมันทำอะไรได้ไม่เยอะมันแต่งได้ไม่เยอะพูดง่ายๆผมก็เลยไม่แต่งให้ดูนะครับ โอ้โหดูดูฟังเสียงท่อดูครับทุกคน ไม่อย่างเอาอ่ะ สวยมากอ่ะทุกคนดูดิ แม่นะทุกคน เป็นไงครับสำหรับล็อกกี้ครับผมโคตรเท่โคตรหล่อนะครับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ